แปดสิบสองและยี่สิบหกค่ะ
ตายแล้ว
โอ้โห อันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเอาเลยลูก โมหวัดคะมงกุฎมาอยู่เนี่ยค่ะมงกุฎเลยไหมคะกอดกันแล้วสองคนสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นลูกมีสติกันให้หมด ต้องบอกเลยนะคะว่ามันเกิดการ random แล้วดิฉันก็สั่งหยุด แล้วเครื่องมันก็หยุด แล้วมันก็สุดท้ายมาจบที่สองคนนี้ ยืนฟังเพื่อนๆนาน สุดๆเลยนะคะ ในใจคงนึกอยากตอบข้อนู้นอยากตอบข้อนี้ไปหมดแต่ยังไม่รู้ว่า keyword ของตัวเองจะเป็นอะไร พร้อมไหมคะ พร้อมไหมลูก พร้อมไหมฮัลโหลพร้อมไหม พร้อมดูนางไม่สนพี่นางสนจอแล้ว ขอ keyword มาเลยค่ะ หยุดค่ะ โอ้เชิญเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะชาวไทยประเทศเราก็เป็น monogamy นะคะคือมีคู่ครองคนเดียว
เสียงเหมือนมาริยา
ซึ่งยังมีหลายศาสนาที่มีคู่ครองหลายคน ทีเนี้ยเอ็มอยากจะบอกว่าการมีคู่ครองกี่คนก็ตาม มันเป็นพื้นฐานของการให้เกียรติและคุณโอเคกับคู่ของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีทัศนคติอย่างเดียวกันในการใช้ชีวิตคู่ การให้เกียรติที่สำคัญก็คือการให้เวลากับคนคนหนึ่งหรืออาจจะคนหลายคน ถ้าคุณแบ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เอ็มก็คิดว่า คุณต้องคิดเอาเองค่ะว่ามันผิดหรือถูก เพราะฉะนั้นการมีคู่ครองคนเดียวก็ดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในศาสนาที่มีหลายคน เอ็มก็ไม่ขอพูดอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจของคุณเอง ว่าคุณยึดถือในอะไร ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าพร้อมแล้วขอ keyword เลยค่ะ หยุดค่ะ โอ้การมีคู่ครองหลายคนเริ่มค่ะ
I believe that in this day and age, we should be able to love whoever we want to love and how many people we want to love. We shouldn't be able to have a restriction on how many people we want to love. And I feel like this is still a taboo topic, especially in Thailand. So we should be able to speak up and speak openly about our relationships and the people around us. If you feel like you're a polygamous or monogamous, that is up to you. We all have the rights to believe and love whoever we want to love. Full stop. Thank you.
อ่ะให้เวลากรี๊ดให้เวลากรี๊ดเอาที่สบายใจ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านนะคะ เป็นการ battle กันที่มันมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอเรียนเชิญพี่พีเคค่ะ พีเคเป็นไงบ้าง เมื่อกี้นี้เก็บอาการอยู่ได้ในหลายอันแล้ว เริ่มค่ะพีเค <laughs> ต้องการ keyword ไหมคุณ
เลือกไม่ถูกเลยนะครับสามคนปรบมือให้กับสามคนอีกหนึ่งรอบเก่งมากๆ
ครับผม แล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกนะคะว่า เด็กๆทุกคนมีสติมากในทางกลับกันนะคะ
จริงพี่
ถ้าเกิดว่าต้องเป็นตัวพี่นี้อาจจะคิดอะไรไม่ทัน
อ่ะตะเกียให้ใครสองคนชาเอมกับเอมี่
เมื่อกี้พี่ว่าอันไหนตอบยากสุด
ยากทุกอัน
วิเคราะห์สิ
อันไหนอันพี่ว่าแบบว่าถ้าเป็นพี่นี่ตอบไม่ได้
กลางๆนะ
แต่ว่าถ้าเอาที่แบบ
เพราะว่าเราเห็นความ
impact คนอ่ะ
โพลิกามีนี้ตอบ
สุขมาแล้ว
ก็คือซิน
ซิน
ได้ไหม
ดี้
ดี้วันนี้ซินดี้ impact คน
ได้
อ่ะสาม
มาก
ไม่เอา
สอง
อ๋อเหรอมาคู่ตะกี้ล่ะ
สิ ไม่ได้เราจะไม่การชี้นำอะไรทั้งนั้น
พูดตะกี้ให้ใคร
เพราะว่าตรงนี้เราเช็คสติน้องถูกไหม
หุย กลางนี่รู้สึก
ใช่
พีเคแล้วในแง่ของการเช็คสติน้องๆตรงจุดนี้แล้วเนี่ย
ว่ากลางกลางเอาจริงๆก็คือยังแพ้เอมี่ไม่ออก
ไม่ไม่ไม่เอเอมมี่เขาบอกว่าจริง
เรามีความรู้สึกภาคภูมิใจกับสามสิบ
ๆแล้วเนี่ยเรื่องการจะมีคู่ครองเดี่ยวหรือหลายคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ
mut มากๆไม่ว่าใคร
เออเขาก็
ก็ตาม
เหมือนกันนะก็ตอบคล้ายๆเชเอม
พี่ นอกเหนือจาก mut สามสิบคนเนี่ย
แล้วแต่ ทัศนคติของคุณอะไร
ผมภูมิใจกับความสามารถพิธีกรของพี่มากๆเลยนะครับปรบมือให้กับพี่สาวไปหนึ่งครั้งครับ
เนาะ เป็นปอบเปียะปอบเปียะก็เลือกไม่ถูกจริงๆนะคะ เดี๋ยวไว้ดู
ขอบพระคุณนะคะ
เก่งมากพี่ขอบคุณ
เต็มๆนะคะในคลิป vlog
แล้วเจอกันค่ะ
ไม่ต้องห่วง
อย่าลืมโหวตนะคะ
ของการ
คะแนนอยู่ในมือ
อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
คุณค่ะ
เอาละครับตอนนี้ขอเรียนเชิญสามสิบสาวงามของเราบนเวทีถ่ายภาพ
ลืมอีเวนต์เปิดตัวนะคะ ที่ไอคอนสยามนะจ๊ะ